ค่ะ พี่น้องป้องปาย นี่จ้า เฒ่าแก่เพิ่นสิพาเลี้ยงอาหารจ้ะ นี่เด้อค่ะ ใจดีจ้า นั่นน่ะ อาหารญี่ปุ่นเด้อจ้ะ สั่งมากินอยู่บ้าน
แซ่บ
ซูชิค่ะ สดๆ จ้ะ เกือบ 4,000 น่ะเนาะ เกือบ 5,000 จ้ะ ลาภปากจ้ะ มีผู้เลี้ยงมื้อนี้
จานหน่อยเนี่ยนะ เดี๋ยวต้องไปหา มาสั่งนี่แม่นบ่
โอ้ย อันนี้จานเบิ่งค่ะ สั่งอาหาร จานน่าฮักเนาะค่ะ พลาสติก มีตะเกียบให้มาด้วยจ้ะ กับโซยุ อุ้มลูกรัง ก็ยังเสียงเงงๆ อุ้มลูกตื่น อุ้มออลลี่ตื่น
ตื่น เรียกไหม
เออ พี่สิเป็นการบัญชีแล้ว พี่บ่ลงนวดเลยนะค่ะ ถ้าพี่เปิดนวด พี่ก็เป็น
ออลลี่มาเลย ออลลี่มาเลย
นี่ มาจัดการ
เออ พี่ก็สิรีเซ็ต
มาจัดการแม่นะ
ซูชิค่ะ 4-5,000 เด้อค่ะ โอ้ย ลาภปากจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นแซลมอนนะจ๊ะทุกคน
เออ
อันนี้ก็จะเป็นปลาไทยเรานะจ๊ะ
อยากได้ก็นวดเอง
คล้ายๆ ว่าย่างจ้ะ อันนี้หอยนะจ๊ะ
โยนให้พวกเธอนั่นแหละ
หอย
จริงๆ แล้วก็
อาไม อาไมไข่ อันนี้ทาบาโงะ
ไม่ใช่ว่าเจ้านาย ไม่ใช่ว่าเจ้าของ
ไข่ทอดนี่แหละจ้า อาไมทาบาโงะเพิ่น อันนี้มามูโร่ค่ะทุกคน มามูโร่จ้ะ อันนี้ก็มามูโร่นะจ๊ะ มันมีหลายซีกจ้ะ ช่วงท้อง ช่วงเนื้อ
หาแม่นี่ หาแม่นี่ หาแม่พาแม่
ปลาไหลจ้าทุกคน
จ้าเอ๋ โอ้ มาหามา มาหน่อย
อันนี้กุ้งจ้า อันนี้ปลา ปลายังก็ปลาบ้านเฮา ปลากระพงจ้ะ แม่นบ่ ปลากระพงนี่ ไว้เลิศค่ะ เลิศค่ะ ต่อไปก็คือกินนะคะทุกคน เทจ้า อาหารมาอีกแล้วนะคะทุกคน อันนี้พิซซ่าค่ะ เอ้ย ไม่ใช่ ฮาวายเอียนมาสั้น เออ เนาะ
ก็มาทีไรได้
เจ้าต้องมานะ มาชุมนุมกัน
มาบ่อยหลาย ร่วงอะไรกี่ขาก็พากันมา ไอ้ที่ไม่รู้มันนี่นะได้ไหม โอ้ยนะ
มาจ้ะ ม่วนม่วน คนหลายจ้ะ
ทางดีๆ เราต้องคิดระวังไว้
คนหลายจ้ะพี่น้อง พี่น้องจ๋า คนหลายจ้ะ
บ่อยากให้มาก็มีเด้
ต้องซื้อล่วงหน้านะ
ฉันน่ะเกรงใจมาดามอย่างเดียวนี่ล่ะยันนี่
บ่อยากให้มาก็มีเด้ ปิดประตู ลางเทื่อผัวบ่รับแขก ผัวก็ทำทางเด้
ถ้าเธอ ฉันบ่มา พวกเธอสิได้คุยบ่ ฉันขอถามแหน่ เธอจะไม่จุกอกแล้ว
โอ้ยอุ้มเอาอะไรมาให้กินแต่เว้ยบังคับเว้ย
ต้มมาหันนี่แหละ อาจ้าต้มซี่โครงหมูจ้ะ
กินก็กินไม่กินก็ของก็ไม่เป็นไร
เจ้าบ้านเพิ่นใจดีทั้งผัวทั้งเมียเด้อจ้าย่องไป
มันจะเหลือไหมล่ะ
เขาเรียกว่าอิหยังก่อต้อนรับไปเมืองไทย
ซะก่อนเด้อพี่น้อง เราต้องย้องไว้นะจ๊ะทุกคน
สีมือวะ ฮีโร่ไปสีมือ ฮีโร่ไปไทย
ต้อนรับกลับมาเหรอคะ
เออต้อนรับในการกลับมา
ใช่ ใช่ไปนานเกินไป
กลัวว่าจะไม่ได้มาใช่ไหมฮีโร่กลับไปแล้ว
เขากลับบ้าน6 เดือน
เมียว่าจะไม่ให้มาอยู่เมียจะมาทำงานหาเงินเลี้ยงผัวว่างั้น
เขากลับบ้าน6 เดือนจ้ะทุกคน วันนี้พวกเรามาเยี่ยมเยียน
ว่าจะบอกว่าเธอรอฉันที่เมืองไทยแหละฉันไปหาเงินเลี้ยงเธอเอง
ก็เลยนี่จ้าตอนรับการกลับมากับข้าเจ้าดอกว่าใจ
เลี้ยงซากิให้ผัว
ต้อนรับกลับมาแต่ว่าเพื่อนเป็นคนจ่ายนะจ๊ะ
เออเพิ่นเป็นผู้ใจจ้ะ แต่ว่าเพิ่นกลับมาเพิ่นใจจ้ะพี่น้องคิดเบิง อย่าว่ากันเลยนะจ๊ะพวกฉันกรอบจ้ะ
นี่เรียนนะคะ
อุ้มมันเอาอะไรมาเอายาหอมยาอะไรนี่ให้อุ้ม
ขอบคุณเจ้าภาพนะจ๊ะขอบคุณเจ้าภาพ
นี่ยาอะไรนี่
ยาดม
ตัวนี้เอาไปสด
แม่ไก่ไปทางนามิน
มันดมด้วยขวดเนี่ย
ตอนนี้
ไก่ไปทาง
มิตยา
โอ้ย
นามิน
กองแล้วก็ถูกด้วยนะ
ชื่อ ชื่อผัว
ใส่
ชื่อผัว
ไก่ไปทางนา
เอาวางไว้เนี่ยเอาวางไว้เอาวางไว้
โมไนดิชอ โมไนนะ อ๋ออีไป
โมบนอยู่
เขาบอกว่าเรามีแต่นั่งเป่าอะไร
ไหนอะใบเสร็จ
เอาวางเอานี่เอาออกไปเนี่ยเอานี่ไป
ไปเสร็จอยู่ไหนจ๊ะ
อันนี้อะไรของใครนี่
เขาไปหากินยาระบาย
ใช่
เอ้ย
แล้วเนี่ยเพราะว่าอะไร
เดี๋ยวมาดู
เอาไก่วางไว้แถวนี้เนี่ย
เพราะว่า
เกาหลีเอาไปเกาหลี
แม่
อ๋อ
ตีกลอง
ซูชิมาไม่ได้ห่วงหลานเลยหลานนอนอยู่จะตื่นไม่ตื่น
ผักกาดเกาหลีเนี่ยอร่อยเลยผักกาดอะไร เขาเรียกอะไรกิมจิอะไร
ฮะกิมจิ
เดี๋ยวยากิมจิกินไหมจ๊ะ
นี่ไอ้นี่อร่อยโอ้ยกินประจำซื้อกินประจำอันนี้นะ ซื้อมากินน้อยเองซื้อประจำไม่ได้แต่เดี๋ยวนี้มันเป็นเก่าแล้วไม่ค่อยอยากกินของดอง
ช้อนเราก็ไม่ต้องล้างนะจ๊ะ
ไม่ต้องล้างเข้ามาให้หมด ป้าจ้อยแกอุ้ยมีไหนนี่ด้วยจ้ะทุกคน อันนี้เป็นเข่าเซตเป็นข้าวของฮาวายจ้ะ ข้าวอาหารฮาวายด้วยจ้า มีฮอดสาหร่ายจ้ะแต่ฮาวายกับลาบเป็นหนากองเลยด้วยจ้ะบางหันเจอพายุไฟ <laughs> ดูโอ้ยโอชิโซ่ สุดยอดใครจะกินก็กินฉันไม่ได้กินแล้วเนี่ย cancel
รีบมาได้ยังอ้อมเขาจะเปิดวงแล้ว
เอาเลยค่ะเปิดไปเลยค่ะ
อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้เป็นมันจ้ะ
เดี๋ยวคือจังบ่เคยเจอซูชิหลาย
เชิญเปิดเลยค่ะ
คนน่ะ
ซูชิได้นี่ซูชิ
เป็นนี่อย่างจ้ะบ่เข้าใจอาหารฮาวายว่าซั่น
ฮะว่า
แผ่นแป้งค่ะ
เบรกฟาสต์
breakfast โอ้ย
โมเมนเขาห่อแพนเค้ก
ต้องพร้อมหน้าลุงทำพิธีได้บอก
แพนเค้ก อืม
อิ่มค่ะพี่น้อง
สวยโอกาส
ต้องทำพิธีเปิด
พี่น้องเอ้ยอิ่มค่ะ
แซ่บจ้ะ
ว่าอะไร
ก็แซ่บอยู่ค่ะมันทอด
ตำบักหุ่งก็ขนมจีน
แม่
กับมันทอดเท่าไหร่
เมื่อกี้เราพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้นะ
เอ้า
ニトリの近く。
อ๋ออยู่ใกล้นี่ตัวดิ
อ๋ออยู่ใกล้ฮิตาลีนี่
โรงงานเรา
ニトリから
อ๋อไม่มาแต่สิโคนหัก
ใกล้
コーヒーね。
หนาซันตะมูน
น้ำไม้โค
หนาซันตะมูนไปนะเสียง
โคนะสุอิตะ
あ、うん。
ยุตาโคโตอารุ
เสียงอะไรนะ
เลโคจังโต
ว่าตรงไหน
ขางโคฮี่อะ
ฮาวายเอียน
โอ้ยที่บอลนี่ร้าน
โซกะ
ขางสตาร์บัคขางส
เนื้อไหม
เลยตาบักไป
ตาร์บัค
เลยตาบักไปอีก
ขางสตาร์บัค
แถวนั้น
อีสีเราไปกินในร้านข้างการผู้ปุ้ย
เออเราไปกินแต่สตาร์บัคแล้วเรา
อ่า แม่น ไปก็เลโกนี่แหละมันเลี้ยงวันเกิดมัน โมยังไม่มาตอนนั้น
ไปถ่ายรูปกันนะคะ
มึงก็สิลง
เอาไม่กินด้วยล่ะ
ก็สิลงให้ชาวบ้านรู้
ออนนี่ ให้โลกรู้เรารู้ เรารู้โลกรู้
ให้โลกรู้ว่าเรายิ่งใหญ่แค่ไหน
ยิ่งใหญ่มาก
อะไร แล้วยิ่งใหญ่แค่ไหน
ยิ่งใหญ่ตื่นตัวมโหฬาร
ให้ いただきます。よろしくお願いします。
วันนี้ ยินดีต้อนรับในการกลับเมืองไทย
うん。どうもありがとうございます。
อ้อมมึงมากินก่อน
うん。
อ้อมมากินก่อน พวกอ้วนๆยืน
ออลลี่ตื่นยัง
เห็นเรียกกินนมอยู่
เอา
พี่อุ้มนั่งไหนจ๊ะ
อันนี้
ไม่ต้องนั่งยืน
เอานี่ขึ้นมากอบๆแล้ว
ไม่เป็นไรถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ซูชิยืนกินจ้ะ
นี่ พี่อุ้ม
อ้าว
ขึ้นมากอบๆเว้ย
เห็นไหมเนี่ย
ซูชิยืนกินไก่จ้ะเอาใครอยากกินไก่บอกด้วย
อันนี้ของพี่อ้อม พี่อ้อมมาถ่ายรูปเร็ว
ใครอยากกินไก่บอกนะฮิโร่สั่งกับก็แหละ ดู นี่นะ เช็ดมือก็ได้จ้ะ เอามายืนแซงกันกินเอาแซ่บๆจ้ะทุกคนมาจ้า ขอบคุณผู้รับชมนะจ๊ะชีวิตต่างแดนจ้ะ กินบ้านนั่นบ้านนี่เฮากับเมื่อบ้านเฮาจ้ะ <laughs> บ่ว่าที่กินนะค่ะท้ายทิศพร้อม ทำคลิปด้วยจ้า
เหมือนเพิ่งอิ่มไปนะแต่ว่าต้องกินอีกแล้ว
ซอยบ่ได้เด้อค่ะ ถ้าเจ้าของบ่มีปัญญาดอกจ้ะพี่น้องโอ้ยอาศัยบ้านลูกบ้านหลานนี่แหละจ้า อาหารมื้อนี้เป็นตอนส้น โซยูยังไม่เทเหรอคะ
เทถ้วยใครถ้วยมันเลยจ้ะแม่นี่จ้ะ
ถ้วยใครถ้วยมันเนาะ ไม่มีใครบริการกันใช่ไหม
มีจานมีอะไรต้องใช้ไหมคะไม่จ้ะพี่อ้อมมาเลย
มาเลย มาออลลี่มา ออลลี่สมา เอิ้นลูกเพิ่นก่อนจ้าเพราะมันคือ <laughs> นั่นนะจ้าซาโจอยู่พุ่นละเฒ่าแก่กระจายมานี่
ขออนุญาตทานค่ะ
เอา
พี่อ้อมไปเอาโทรศัพท์มาถ่าย
ไก่มาคือมาอยู่ไก่ผู้เดียงเด้อคะ
ไปบอกไว้ตรงนี้มีคนกินนี่ว่ะ
เอามาเด้อ
หนูถ่าย
หมูอุ้ม
เอาไก่มาไว้นี่กินเอง
ออกสั่ง
ไปไม่ค่อยกินนะ
กินหลายปฏิลูกไปบ่เป็นสาขาตัวเอง เจ็บหัว
ขออนุญาตนะคะ
ดูโซ่คนน่ะถ่ายรูปกันบุบบับบุบบับแต่มันงามจ้ะ ที่บ้านเฮากันหลายเลยนะจ้ะแนวนี้เนาะ อยู่บ้านเมืองไทยก็มีแล้วนะจ๊ะทุกคน
อันนี้เหมือนของหวานเลยใช่ไหมคะ
ไม่หรอกอาม่าโมโนจะไหน
แพนเค้ก
ใช่ค่ะ น้องแพนเค้กเหมือนเป็น
แพนเค้ก
ไอ้ที่ว่าฮาวายอะไรนั่นแหละ
dessert
แพนเค้กหรือว่า
เนี่ย
อ๋อแกอย่าพาไป
อันนี้ไงที่เขาแถมมาใช่ปะ
ไม่ใช่ได้ไม่ได้แถมนะ
อ๋อไม่ใช่
นี่ของหมู่เฮาหมด
นึกว่าอันนี้
ไอ้นมงัวนี่ นี่นะ
โซยู
ไปก็ว่าบ่ออก
นมวัว
มาเด้อมาเด้อมานั่งค่ะ
มันบอกนี่นะคล้ายๆนมแบบนม
อุ้มนั่งนี่ไหมล่ะ
แพนเค้กเออนั่งนี่ละนั่งนี่ละ
เขาราดนม
วาซาบิวาซากิ
นี่อย่างนี้คือมีเล็กหน่อยนะ
เขาก็เสิร์ฟหมู
กินซูชิให้ดูค่ะ
ว่างกองถือเวลาแทนที่สิว่างหาในสารมาพี่
อันเละหัว
เอาตัวนี้
เราบ่อยาก
เรา มันบ่มีหม่อง
เขาบ่อยากออก
บ่ทายเราหน่อยหนึง
ใส่ตู้เย็น
เขาบ่อยากออก
ช็อกโกแลต
เราบ่ขืนดอก
ดูไปว่างหัน
อ๋อ
สร้างเราเถอะ
หันมานี่เห็นแต่เฮาสามคนนี่
ไอศครีม ไอศครีม
แต่เจ้าของ
ว่างพุ่นแล้วสิ
มันเป็นอย่างนี้คือมันเป็น
ว่างนี่ก็ได้นี่หันมานี่
จานนะ
ไอศครีมอ่ะแล้ว
นี่เห็นเฮาน่ะ ไปทายเขา
เดี๋ยวไป
ผล
เขาบ่อยาก
ทาย
ไม้ราดข้างบน
ออกน้ำเฮา
เอาใส่จานเนาะ
ถามเขาก่อนนะเขาอยากออกไหมเขาไม่อยากออกกับเราหรอก
ใส่จานเนาะหรือว่ายังไงหรือจะกินเลยไหมหรือยังไง
เอาเหนียว
ใส่ตู้เย็นก่อนไหมจ๊ะพี่อ้อม
อ่ะ
กินโลดกินโลด
เอาเทให้เขาหน่อย เทให้มาดามเขาหน่อยจ้ะ
ขอโทษนะคะขอโทษนะคะ
วางไหนคะก็ตรงนี้มันไม่มีจ้ามันก็เลยไม่ได้วาง
ดีนี่เอง
<laughs> มีแต่คนดังๆมีแต่คนดังๆอ๋ออันนี้ของเด็กจ้ะอันนี้เส้นจ้ะ
เอาไว้ให้ออนดี้จ้ะ
อุด้ง อุด้งจ้ะทุกคน
หนูขอชิมของหวานก่อนเลย
มีแต่อุด้งค่ะ เชิญค่ะ
สายเบาหวาน
สายไม่หวาน
เราก็สายหวานเหมือนกัน
โอ้ยเกือบที่นอนอยู่เกือบที่นอนอยู่คนเดียวกิน
สายหวานสายแหววจ้ะ
เนาะนาวิทยานี่ทำบุญได้อะไรนี่
ดีนะเว้ ย แล้วซื้อเอกสาร
<laughs>
เกือบไปแล
ก็ได้โอ้ยแวะไปหาหน่อยเนาะอยู่ไม่นอ
้ว
กำลังสิพากันเต่ากันไป
นาวิทยานี่ดวงดีนะเนี่ย
แต่ก็ไม่ไป ลงดีเนาะ โซโลโซโลอิเตอิตันอิตาเน่โซโลโซโลวิเศษเดคาเกเน่
อืม
ลักกี้น่ะ มาจ้ะสิร้องเบิงค่ะ ก่อนอื่นเราต้องกินปลาจ้ะอุ้ย
ดีแล้วจะไปก็ มืดเพิ่มอีกเป็นใบสองใบเนาะค่าแท็กซี่ค่านู่น
นี่จ้ะ ปลาเผาใช่ อืม
อันนี้ก็ไปใบสองใบเลยเหรอ
อืม อืม
อันนี้ใบเก้าอ่ะ
อืม
นี่นะ
แค่อันนั้นน่ะเหรอคะ
อีในวงไงในวงมาตอนแรกอ่ะ
อืม อืม ไม่ชอบ อร่อย
อร่อยจัง
เนาะ อ๋ออันนั้นอร่อยเนาะ
ของหวานจ้ะเนี่ย
อืม ของหวานกับเบียร์
นาวิทกินได้เลยนะนาวิทไม่ต้องเกรงกับกล้องนะ
โอ้ยไม่ได้เก่งด้วย
ไม่ใช่แบบกูจะได้กินเมื่อไหร่เนี่ย
เก่งกับกล้อง
มันไม่ค่อยกินได้เพราะว่า มัน
อร่อยค่ะ
กินก็เขาอ่ะ
มาบุโร่ค่ะ อืม
นี่ตัวดีเลยนี่ตัวกินเลยนี่
อืม
อร่อย กินกับน้ำผึ้ง
ใช่
อืม เอาราด
เนาะ
อืม ราดแพนเค้ก
หรือว่าจิ้ม
ขอของคาวก่อน อันนี้โชยุ
อ่า วาซาบิหมดแล้วเหรอจ๊ะแม่
ออนลี่เอ้ยมันขึ้นมากก๊อบๆเร็ว
น้ำกรอบ
ไอ้ขึ้นคอนั่นน่ะโธ่
แค่ลำบากตอนนี้ต่อไปก็มีคนดูแลแล้วพวกเราไม่มีใครดูแลนะจ๊ะ พวกเราเป็นคนแก่เร่ร่อนจ้ะต่อไป <laughs> โอ้ยแซ่บหลายจ้ะพี่น้อง เอิ้นหาพี่น้องอีกแล้ว สุสีขี้เหล็กอะนะ ฮีโร่สั่งเข้าจะได้อยู่ได้อยู่
กินอยู่ดีแล้วแซ่บเลยพี่
<laughs> ちょっと入ればね。私系のยินนารุกชิระไนอ๋อ
บังคับให้กินแบบนี้ตาย ไม่มีจาน
อืมอืมอืม
ไปเอาจานมาก่อน
อืม
จานที่ตักไอ้หมูกินเองแต่
กรุณาลุกช่วยเหลือตัวเองบ้าง
กรุณาช่วยเหลือตัวเองนะจ๊ะ
อืม <laughs> อาซีโอกาซีจะไหน
ขวามือนะ ข้างบน
อืม
ขวามือข้างๆที่ล้างจานค่ะ
โอ้ยบอกขวามือ
อะไรคะหาจานใช่ไหมค่ะนั่นแหละข้างนั่นน่ะ
นั่นแหละใช่ อืมอร่อยอันนี้อร่อยอืม
ปลาทูน่าเหรอจ๊ะ
ละลายในปากไม่ใช่ตรงช่วงท้อง
อุ๊ย
กินแล้วสวยนะจ๊ะจะบอกให้เนี่ย กินแล้วสวยนะทุกคน
แก้วเราล้างหมด
อันนี้มันสดจ้ะอายุยืนยาวเป็น100 ปีจ้า ไม่งั้นคนญี่ปุ่นเขาจะมาเดินสงอกสงแงกอยู่แถวนี้เลยจ้ะ เขากินซาซิมิจ้ะ เขาจะอายุยืนจ้ะ
มา
จริงๆนะจ๊ะ
ไป ありがとうございます
โอ้ยกุ้งสดก็มี
あとカラオケ
<laughs> โอเคเอ๋ค่ะ
บัวบัวบัว
อาริยา บัว อาริยาบัว
โอ้แต่บัวมีก็ได้อยู่เนี่ย
いや、今。
บัวว่าได้อยู่อีเนาะคาราโอเกะไหนคาราโอเกะยังไง
อุ้ยถ้าไปนี่ก็ไม่ก็ไม่ได้วางกันเลยเลย
แย่งมีแต่นักร้อง
เออ
มีแต่นักร้องอีกที่นึงเลยว่า
มีแต่นัก
เนี่ยบัวบัวบัวมาฮิซิชิบุรีเหรอเนี่ย
โอเคนะจ้า เจอกันคลิปหน้าขอบคุณนะคะ ที่รับชม ติดตาม
ああ。
ปาปายา Channel ขอบคุณค่ะ
นี่น่ะคัดชูเลย